ชื่อพรพรรณค่ะ มาจากแม่แตงค่ะ วันนี้มาเสริมจมูกค่ะ คิดมานานแล้วค่ะ มาเริ่มศึกษาจริงๆก็ประมาณปีที่แล้ว เพราะว่าไม่มีดั้งอยากเสริมให้มันดูดีขึ้น ถ่ายรูปจะได้สวยขึ้น
มันดูแบบมีทรงชัดเจนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
รู้จักที่นี่ได้ไง
ทาง TikTok ค่ะ ประมาณปีหนึ่งเนี่ยค่ะ ชอบคุณหมออธิบายดีค่ะเข้าใจเกี่ยวกับจมูกค่ะ
อือฮึ วันนั้นคุยกันนานไหม
ค่ะ ประมาณชั่วโมงนึงเกี่ยวกับโครงจมูกของเราค่ะ
หลักๆก็จะเป็นการวางแผนใช่ไหม
ใช่ค่ะ วางแผน บอกคุณหมอว่าอยากได้ความสูงขึ้นแค่นั้นค่ะให้มันสูงขึ้น
อือหือ
เน้นปลอดภัยค่ะ
เป็นปลอดภัยด้วยใช่ไหมออกแบบรูปทรงเป็นยังไงบ้างไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะ คุณหมอบอกว่าจะมีเพิ่มความสูง
ก็จะเป็นทรงเดิมเพิ่มสูงนี้ใช่ไหม
ใช่ ทรงเลยใช่ค่ะ
ตอนนั้น
สวยค่ะ
ก็เห็นผลลัพธ์ก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่เจ็บเลยค่ะสบายมากค่ะมีเพลงฟังด้วยค่ะ
สบายสบาย มีเพลงให้ฟัง
ใช่
หมอจะคอยบอกใช่ไหมว่าแบบตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะฉีดยาชาไม่เจ็บเลยค่ะ
ความรู้สึกประมาณไหนอะมันเหมือนมดกัดไหม
ใช่ค่ะเหมือนมดกัด
ประมาณนั้นเลข0
ใช่ค่ะ
ถึง 10นี่อยู่ประมาณไหน
หนูให้หนึ่ง
ให้หนึ่งแปลว่ามือเบามากเลยใช่ไหมหลังหูละเจ็บไหม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วมันไม่เจ็บ
ความเจ็บมันเท่ากันไหม
หนึ่ง สองค่ะ
สองก็รู้สึก
ใช่
เยอะกว่านิดนึงใช่ไหม
ค่ะนิดเดียวค่ะเบามากค่ะ
อ่า ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
เห็นแล้วเห็นรูปทรงตัวเอง
สวยค่ะ
สวย
ชอบค่ะ
หน้าเปลี่ยนเลยเนาะตอนนี้คือแบบทรงจมูกมันดูชัดขึ้นแล้วมันมีความสูงอะไรอย่างนี้เนาะขอครบยินเยอะๆเนาะจะได้เข้าที่ไวนะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ